เมื่อคืนนี้มีคุณหมอมีนิสิตจากมหาวิทยาลัยนะครับมาเรียกร้องให้กกต.ที่มหาสารคามนับคะแนนใหม่เช่นเดียวกันครับ
น้องๆนักศึกษาที่อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะข้องใจประเด็นตรงนี้มันไม่ได้ผิดพลาดแค่ตั้งแต่ process การนับคะแนนการเลือกตั้งค่ะท่านก็คือแม้แต่ขั้นตอนการรวมคะแนนมาดิฉันก็เห็นว่ามันผิดพลาดดิฉันไปถ่ายใบสสิบเจ็ดที่เขตสองโกสุมพิสัยคะแนนเบอร์สี่สิบเจ็ดของพรรคประชาไทยได้หนึ่งร้อยคะแนนคะแนนพรรคประชาชนเบอร์สี่สิบหกได้ศูนย์คะแนนดิฉันไปดูป้ายรวมแบบนี้ที่โกสุมพิสัยเขาเขียนว่าคะแนนรวมของพรรคประชาไทยได้เก้าสิบเจ็ดคะแนนทั้งทั้งที่หน่วยเดียวก็หนึ่งร้อยคะแนนแล้วแปลว่ามันมีความไม่ถูกต้องทั้งทั้งที่หน่วยเดียวท่านบอกให้ดิฉันเขียนร้องเรียนดิฉันก็เขียนดิฉันพร้อมส่งรูปส่งคลิปแต่ดิฉันเข้าใจว่า process ตรงนี้มันไม่ถูกต้องมันมีความไม่ชอบมาพากลขอดูใบกระดาษที่ปริ้นออกมาจากท่านประเสริฐสาแก้วท่านก็ไม่ให้ดูซึ่งไม่มีไม่ไม่ไม่ได้มีข้อกฎหมายไหนห้ามไว้ดิฉันคิดว่าประชาชนก็มีสิทธิ์รู้
นี่นะครับประชาชนมีสิทธิ์รู้นะครับมีสิทธิ์จะดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ได้เพราะว่านี่คือผลการเลือกตั้งแล้วจะต้องหาผู้นำคนใหม่มาบริหารประเทศชาติที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้คือคุณหมอวิสัญญีแพทย์นะครับถือว่าเป็นตัวแทนเป็นแกนนำก็ว่าได้นอกเหนือจากคุณหมอท่านนี้แล้วมีชาวบ้านมีนิสิตจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็น้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามหลายร้อยชีวิตครับมาชุมนุมเรียกร้องให้กกต.ที่มหาสารคามนับคะแนนในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งใหม่ในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามเนื่องจากว่าสงสัยการนับคะแนนมันจะไม่ถูกต้องกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์หลักๆก็คือเขาตั้งข้อสังเกตว่าผลคะแนนของผู้สมัครเบอร์หกคุณฤทธิรงค์ภูมิสวัสดิ์บนป้ายนับคะแนนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นและมีการปิดทับคะแนนเดิมบนบอร์ดจากเดิม
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยสามสิบ คะแนนเป็น สามพันเจ็ดสิบแปด คะแนน
ค่ะ
หรือเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คะแนนส่วนหมายเลขห้าครับผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์คุณชเวงศักดิ์พลลาภผลคะแนนรวม หนึ่งพันสองร้อย คะแนนก็ลดลงเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนน้องๆนักศึกษาก็เลยอยากให้นับคะแนนใหม่ครับ
หลักๆเลยคือความถูกต้อง เพราะว่ามีการแก้ไข แต่ว่าไม่มีการแจ้งใครเลย น้องๆเขาจับตาดู มันก็เกิดข้อผิดพลาดตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เขาต้องการคือความถูกต้อง อยากให้กกตชี้แจง ซึ่งกกตที่อยู่ตรงนี้ แจ้งว่าไม่มีอำนาจในการแจ้ง ซึ่งเราต้องส่งคำร้องมากมายก่ายกอง ซึ่งเป็นเอกสารที่น้องๆเขาต้องกรอก และมันจะมีข้อมูลส่วนบุคคลที่น้องๆเขากังวลเรื่องเลขบัตรประชาชน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปครับ
ขณะที่เรือเอกไตรสรผาสุขผู้อำนวยการกกต.จังหวัดมหาสารคามก็ชี้แจงว่าทางกกต.จังหวัดมหาสารคามไม่ได้มีอำนาจในการให้นับคะแนนใหม่ซึ่งตอนนี้ได้มีการประสานไปยังกกต.กลางว่าจะมีคำสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่หรือไม่
เขาจะกำหนดสถานที่มาเลย
ซึ่งก็ทำให้นักศึกษายังคงปักหลักกดดันอยู่ที่บริเวณใต้อาคารต่อไปนะคะ
ท่านมีโอกาสที่จะไปดูได้ ในเรื่องการจะขอนับคะแนนใหม่ มันต้องเป็นไปตามระเบียบที่กฎหมายกำหนดนะครับ ที่ผมให้ให้ให้พี่เข้าไปแล้วก็คือเรื่องเนี้ย เอ่อกรณีที่จะมีการนับคะแนนใหม่มันต้องต้องมีเหตุนะครับว่า คุณจะต้องทักท้วงนะครับในเรื่องของการนับคะแนนขณะนับคะแนนการรวมคะแนนนะครับท่านต้องทักท้วงไอ้ตัวที่ผมส่งให้ท่านและประสานเนี่ยก็คือเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วเมื่อท่านทำไอ้ตัวนี้มากรอกรายละเอียดมาผมจะให้ผอ.เขตนะครับลงบันทึกรับคำร้องของท่านไปนะครับพอรับคำร้องของท่านไป ผมก็จะเอาไปส่งให้กกต.ส่วนกลางเพื่อพิจารณานะครับ
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองทางกลุ่มนิสิตและนักศึกษาบางส่วนยังคงปักหลักอยู่ที่หน้าสำนักงานกกต.จังหวัดมหาสารคาม
ครับ
และบางส่วนเนี่ยโอ้โหถึงขั้นไปนั่งเฝ้าหลักฐานที่พบเป็นเอกสารของกกต.ประจำหน่วยเลือกตั้ง
อ๋อ ครับ
แล้วก็กล่องใส่อุปกรณ์ประจำหน่วยเลือกตั้งแล้วก็สายลัดหีบบัตรเลือกตั้ง
อ๋อ ครับ
ที่ทิ้งไว้นอกอาคารด้วยซึ่งพวกเขามองว่านี่มันเป็นหลักฐานเพราะฉะนั้นพวกเขาจะเฝ้าเอาไว้กลัวว่ามีคนจะแอบขโมยไปอีกอ่ะ
ครับ
เจออยู่ตรงนี้แล้วก็ถามเขาว่าอันเนี้ยคืออะไรเขาบอกว่า เป็นเศษขยะที่เอามาตอน รวบรวมกล่องที่มาแบบ กับตะกร้าที่เอาไว้ใส่เวลานับคะแนนนะครับผม
มันได้เขียนอะไรไหม
เอ่อไม่ได้มีลายเซ็นอะไรครับมีแค่แบบเลข serial ที่อยู่ตรงนี้ครับผม
แต่มันเป็นการใช้แล้วใช่ไหม
ใช่เหมือนเป็นการใช้แล้ว ประมาณนี้ครับผม
อ่าเป็นสาย cable tie ที่ใช้แล้วตัดแล้วนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าในความเป็นจริงก็ควรจะเก็บเอาไว้ส่งคืนส่วนกลางหมดหรือเปล่าเพราะว่ามันจะมีรหัส
ค่ะ
serial number อะไรระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับนักข่าวของเราไปคุยกับกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่อยู่ระหว่างการรอประชุมแล้วก็รอผลนะฮะผ่านทางระบบ video conference นะครับกับทางกกต.กลางเขาก็ชี้แจงเบื้องต้นเขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่า human error หรือว่าความผิดพลาดส่วนบุคคลครับ
ก็ยังไม่เป็นทางการเนี่ยเราสามารถที่จะดู แล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็ใช้คำตอบว่า
ค่ะ
คะแนนที่เพิ่มเนี่ยตอนที่เขาซ้ำคะแนน
อืม
อ๋อ
ตำบลท่าสองคอนมันมีอยู่ยี่สิบสามหน่วย
ค่ะ
พอดีเวลาซ้ำคะแนนดึงลงมาเนี่ยมันดึงลงมาหน่วยที่หนึ่งดึงลงมาไม่หมด
สมมติว่าเซลล์เซลล์เซลล์มันมีสิบเซลล์ใช่ไหม
อ๋อ อ่าอ่าเวลาเวลาคำนวณสูตรใน Excel เนาะ
เซลล์เซลล์สิบเซลล์
เราเรา sum sum ไม่ครบ
sum ไม่ครบ
จำไม่ครบ
เออ
เหลือหนึ่งเซลล์
อ่าได้เรา
เออมันเก้าเซลล์
หาผลรวมไม่ครบขาดไปหนึ่งหน่วย
ใช่
เข้าก็ตรงทุกอย่างก็
human error มันก็คือความรีบความรีบเร่ง
ตรงทุกอย่าง
ตรงกับผู้มาใช้สิทธิ์ตรง
อ่า
ทุกอย่างเซลล์ทุกอย่างก็ตรงหมดเหลือ
กับบัตรดีบัตรเสีย
อ่า
อันนี้เท่านั้นเอง
โอเค
เหลือเฉพาะคะแนนที่กดออกไปครั้งแรกมันขาดไป
โอเคจะได้ชี้แจงไปว่าผลคะแนนมันเป็นของตำบลท่าสองคอนที่ผลรวมเจ้าหน้าที่รวบรวมผลรวมมาไม่ครบ
อ่า ไม่ครบก็เลยเกิดการคลาดเคลื่อนนั่นแหละ
อ่า ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ